กระเป๋าสตางค์สีน้ำตาลใบสั้นออกแบบเป็นมงคลทำพิธีเรียบร้อยแล้ว พุทธคุณครบจบในใบเดียวค่ะ พุทธคุณนะโมพุทธายะที่อยู่ในพระคาถาเงินล้าน พุทธคุณของยันเศรษฐีเสริมการเงินโชคลาภณเมตตา ทุกใบจะมียันนำโชคนะคะ ปัญหาที่หลายท่านเจอนะคะ การใช้ของมงคลหลายอย่างไม่เฮงไม่ปัง เพราะมีปัญหาเรื่องพื้นดวงปีชง จัดให้ในกระเป๋าสตางค์ครบเลยนะคะ หนุนการเงินโชคลาภณเมตตาด้วยยันพลังตัวเลข 4289 และ 6395 พร้อมยันพลังตัวเลข 16 ตัว มีช่องสำหรับใส่เงินเหรียญใส่ธนบัตรได้ทั้งใบโดยที่ไม่ต้องพับ มีช่องใส่บัตรครบจบในใบเดียวค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาท่องคาถา ไม่ต้องเสียเวลาหาของมงคลใส่ด้านในกระเป๋าสตางค์อีกเลยนะคะ นอกจากนั้นนะคะ อีกหนึ่งความเป็นมงคลที่จัดในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขค่ะ ดวงตาที่ 3 เครื่องรางดึงดูดเงิน สีน้ำตาลใบสั้นนี้นะคะ เป็นหนังลายสเฟียโนค่ะ แนะนำสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธกลางวัน วันพฤหัส วันศุกร์ และวันอาทิตย์ใช้ได้หลายวันเกิดมากๆเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบกระเป๋าสตางค์ใบสั้น พกพาง่ายๆ สบายๆ ใส่กระเป๋าเสื้อ กระเป๋ากางเกงได้เลยนะคะ